สวัสดีครับ ผมอาร์ม 85Home CarDetailing นะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งกับการรีวิวเจ้ารถ SUZUKI Fronte แปดร้อย ซีซี อายุ สี่สิบเอ็ด ปีคันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวลงรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ผมเริ่มรับรถ ผมไปซื้อรถ ผมปั้นอะไรไปบ้าง จนณวันนี้รถสมบูรณ์พร้อมใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว เดี๋ยวไปชมกันครับ มาเท้าความกันก่อนนะครับ คันนี้คือ SUZUKI Fronte แปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์เบนซิน สามสูบ กำเนิดในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปี จุดเริ่มต้นของผมคันนี้คือผมไปญี่ปุ่น เช่ารถกับแฟนคลับในญี่ปุ่น สองคนก็คือ Toyota Lumi ซึ่งเป็นทรงคล้ายๆ Nissan Cube เช่าขับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันคล่องตัวดีใช้ในเมืองสบายจอดง่าย พอกลับมาเมืองไทย ก็มีความอยากได้รถเล็ก แต่อยากจะหารถที่มันเป็นรถแปลกรถเรโทรรถที่ไม่มีใครเหมือน ตอนนั้นจริงๆตัวเลือกก็ดูไว้หลายๆตัวเหมือนกันครับ Daihatsu Charade ซึ่งมีหลายโฉมเหมือนกัน SUZUKI Fronte Mira แต่ Mira เนี่ยในความคิดผมอาจจะยังไม่เรโทรเท่าไหร่ สุดท้ายเหมือนโชคชะตาครับ ผมไปเจอเจ้า SUZUKI Fronte คันนี้ ซึ่งตอนที่ได้มาเนี่ย เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ชม พื้นฐานของรถค่อนข้างดี ใช้คำว่าค่อนข้างดีนะครับ ในอายุรถ สี่สิบเอ็ด ปี สีเนี่ยให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมือมากันหลายมือเนาะด้วยอายุรถ แต่ว่าสีเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำมาค่อนข้างดี มีปะผุมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสีที่ทำมาก็มีสนิมบ้างมีอะไรบ้าง อันนั้นเดี๋ยวเราเราค่อยมาคุยกันใน part ของรายละเอียดเนาะ